ตำรวจเยอรมนีสกัด 5 ผู้ต้องสงสัยเตรียมขับรถพุ่งชนตลาดคริสต์มาส เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตำรวจเยอรมนีได้สกัดผู้ต้องสงสัย 5 คนขณะกำลังขับรถผ่านจุดผ่านแดนซูเบิร์นระหว่างพรมแดนของประเทศเยอรมนีและออสเตรีย โดยคาดว่ากำลังวางแผนก่อการร้ายกลางตลาดคริสต์มาสในแคว้นบาวาเรีย เจ้าหน้าที่ยังได้พบแผนที่ตลาดและอุปกรณ์อาวุธอื่น ๆ ในรถด้วย ผู้ต้องสงสัยเป็นชาย 5 คนประกอบไปด้วยชาวโมร็อกโก 3 คน ชาวอียิปต์ 1 คน และชาวซีเรีย 1 คน ผู้ถูกจับกุมที่อายุมากที่สุดคือ 56 ปี และน้อยที่สุดคือ 22 ปีค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เชื่อว่าพวกเขามีแผนจะขับรถพุ่งชนฝูงชนเพื่อสร้างความเสียหาย โดยมีแรงจูงใจที่เกี่ยวข้องกับแนวคิดหัวรุนแรงทางศาสนา ย้ำว่าเป็นความคิดเห็นของเจ้าหน้าที่นะคะ โดยการจับกุมครั้งนี้ถือเป็นการป้องกันเหตุร้ายก่อนเกิดขึ้นจริงค่ะ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลคริสต์มาส เพราะเยอรมนีเคยมีเหตุโจมตีฝูงชนหลายครั้งแล้วในช่วงเทศกาลแห่งความสุขนี้ ดีที่ครั้งนี้จับได้ก่อนนะคะ